สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำสินเชื่อเพื่อส่งเสริมและพัฒนาระบบ เกษตรพันธสัญญาหรือ Contract Farming นะคะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในกิจการนะคะ เพื่อเป็นค่าลงทุนในกิจการ เพื่อชำระหนี้สินเดิมที่ใช้ในกิจการ เช่น กรณีที่ ท่านเคยกู้ ธนาคารอื่นนะคะ แล้วประสงค์ที่จะโอนย้ายมากู้กับธกส.ค่ะ ก็สามารถกู้โดยใช้โครงการนี้ได้นะคะ โดยอัตราดอกเบี้ยนะคะ เราจะคิดแบบลดต้นลดดอกค่ะ สำหรับเกษตรกรและบุคคลธรรมดานะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 6.5 ค่ะ ผู้ประกอบการนิติบุคคล กลุ่มบุคคล กลุ่มเกษตรกร สหกรณ์การเกษตรนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ 4.875 ค่ะ ส่วนสัญญาเงินกู้เบิกเงินเกินบัญชีหรือ OD นะคะ อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 6.25 ค่ะ หลักประกันที่ใช้ในการกู้นะคะ 1. ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างค่ะ สามารถกู้ได้ไม่เกิน 95% ของวงเงินจำนองค่ะ 2. นะคะ ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างตามแบบแปลนนะคะ สามารถกู้ได้ไม่เกิน 80% ของวงเงินจำนองค่ะ บุคคลค้ำประกันกู้ได้ไม่เกิน 300,000 บาท รับรองรับผิดอย่างลูกหนี้ร่วมนะคะ กู้ได้ไม่เกิน 300,000 บาท กรณีใช้ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะคะ ค้ำประกันไม่เพียงพอสามารถใช้บสย.เพิ่มเติมได้ค่ะ โดยเงื่อนไขของสินเชื่อนี้นะคะ ลูกค้าผู้กู้ค่ะ ต้องจัดทำหนังสือยินยอมให้ธนาคาร หักบัญชีเงินฝากเพื่อชำระหนี้เงินกู้นะคะ และผู้กู้จะต้องเป็นคู่สัญญากับผู้ประกอบธุรกิจ หรือบริษัทที่ ทำ MOU กับธนาคารเท่านั้นค่ะ สิ้นสุดการจ่ายเงินกู้นะคะ โครงการนี้ภายใน 31 มีนาคม 2567 ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ธกส.ทุกสาขาค่ะ โดยเดี๋ยวเราจะทิ้งชื่อบริษัทที่ทำ MOU ร่วมกับธกส.ไว้ที่ description นะคะ สำหรับโครงการนี้ค่ะ เหมาะสำหรับ เกษตรกรหรือลูกไร่บริษัทค่ะ ที่ได้ทำ สัญญาไว้กับ บริษัทนะคะ โดยสามารถที่จะกู้ไปเป็นเงินหมุนเวียนในกิจการ ลงทุนก่อสร้างลงทุนปรับปรุง โกดังปรับปรุงฟาร์ม หรือชำระหนี้สินภายนอกได้ค่ะ ก็ถ้าสนใจนะคะ เข้ามาสอบถามข้อมูล แล้วก็ขอสินเชื่อกันได้ที่ธกส.ทุกสาขาเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ